เสียงหนึ่งอาจเบา แต่รวมกันคือพลังของชาติ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาบิเกล ดูปักในตุริรัมย์ คำว่าเสียงไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงพูด แต่คือเสียงของหัวใจที่เชื่อมเราเป็นหนึ่งเดียว วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องราว สี่เสียง สี่เส้นทาง ที่ถักทอเป็นสายใจแห่งชาติ ในรายการพิเศษ เสียงเดียวกันผูกพันเป็นหนึ่งเดียว
สวัสดีครับ ผมนายภูมิรพีศินพรครับ เสียงของไทยคือเสียงแห่งความหวังของเรา เมื่อเรานึกถึงกิจกรรมที่พัฒนาโรงเรียน ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น การเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้า และการได้ร่วมร้องเพลงชาติกับเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่าคนตัวเล็กๆ ก็สามารถพัฒนาประเทศให้เดินไปข้างหน้าได้ครับ และผมอยากจะเห็นสังคมที่คอยช่วยเหลือกัน ฟังกัน และเติบโตก้าวไปข้างหน้า นี่แหละครับ คือเสียงจากอนาคตไทยครับ
ครับในนามเสียงของในมุมจิตอาสานะครับเสียงของคนไทยที่สำคัญคือผู้ประสบภัยเนี่ยไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นภัยทางธรรมชาติหรือภัยสงครามนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังนะครับก็คือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้พ้นจากอันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากภัยสงครามอย่างที่ที่ได้แจ้งไปหรือว่าภัยทางธรรมชาติที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงได้นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ ทุกคนถ้ามีความสามัคคีกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมของจิตอาสาหรือว่าเป็นมุมของภาคประชาชนนะครับในนามตัวแทนจิตอาสาคุณอย่าลืมนะครับถ้าคุณหันซ้ายหันขวาไม่มีใครในยามที่คุณตกทุกข์ยากลำบากเรายังมีเราครับเพื่อนคนสุดท้ายอยู่ข้างคุณเสมอ
ค่ะ สำหรับเสียงไทยของป้าก็หมายถึงเสียงของศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของอีสานบ่ว่าสิเป็นฮีตสิบสอง คองสิบสี่ การละเล่นพื้นบ้านผญาวรรณกรรมคำสอนกลอนลำ นะคะปริศนาความถ้วย เพลงกล่อมลูกซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะศิลปะอีสานเหล่านี้แฝงไปด้วยสิ่งที่ดีงามซึ่งบรรพบุรุษส่งต่อกันมาเป็นทอดๆซึ่งศิลปะวัฒนธรรมนี้ก็สิซอยหล่อหลอมให้ลูกหลานอีสานหรือว่าเยาวชนไทยทุกคนนะคะได้รับการปลูกฝังให้มี ความฮักความสามัคคีต่อกันมีความเป็นจิตอาสา มีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาอารีรักพวกพ้องแล้วก็ มีความเมตตาต่อมวลมนุษย์นะคะซึ่งสิเฮ็ดให้เยาวชนคนไทยของเฮาเป็นคนที่มีคุณภาพมีคุณธรรมแล้วก็เป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญที่สิซอยให้ พัฒนาประเทศชาติของเฮาเจริญรุ่งเรืองสืบไปคือจังพญาอีสานที่ว่า ลูกหลานไทยเอ้ยอย่าสไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องพี่น้องเก่าอย่าสละเผาเสื้อไปหลงย่องผู้อื่นดี อย่าลืมสุกหมักมีของดีตั้งแต่ปู่เฮาเด้ออย่าลืมป่าแดกตวงต่ำสมบักหุงเฮาและกะขอให้ลูกหลานไทยสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆอย่าสะเพแตกมาคือน้ำคือข้าวเหนียวเด้อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยภัทรตั้งมั่น สำหรับเสียงไทยไม่ใช่เสียงของคนคนหนึ่ง แต่คือเสียงของหัวใจคนไทยทั้งชาติ เมื่อเราพูด ฟัง และก้าวไปด้วยกัน เราจะเป็นสายใจเดียวกันที่ไม่มีวันแตกแยก